ปรบมือกึกก้องต้อนรับพี่เกดรับเช้าวันจันทร์สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะคุณปูเป้และคุณผู้ฟัง
ค่ะโอ้โหในสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีหลายเรื่องให้เราต้องติดตามเนาะพี่เกดไหนจะเรื่องของพายุไหนจะเรื่องของการเมืองแต่เราไม่ไปแตะเรื่องนั้นดีกว่านะคะเรามาพูดถึงเรื่องที่ก็เป็นอีกหนึ่ง Talk of the Town ซึ่งเราก็ได้คุยคุยกันไปนะกับพี่หนูดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับเนี่ยแหละคู่ของเอ่ออดีตคนรักดาราที่มีลูกร่วมกันนะคะทีนี้ประเด็นมันก็มีสิ่งที่น่าสนใจคือทางฝ่ายหญิงได้มีการบอกกล่าวบอกว่าคุณภาพชีวิตของลูกเนี่ยคุณภาพที่ดีจะต้องเป็นดังนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมคะซึ่งพอเราได้รับทราบได้อ่านกันแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะในบางข้อเนี่ยเหมือน มันแปลง แบบแปลกๆว่าถ้าค่าเทอมสูงหรือเป็นเรื่องของเงินที่ได้รับในจำนวนที่มากกว่าเดิมนั่นหมายความว่าคุณภาพชีวิตคือจะดีกว่าเดิมก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้พี่เกด
ใช่เลยคุณภาพชีวิตไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินนะคะสำหรับตัวพี่
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าตอนพี่ได้ยินอ่าได้ได้เห็นเนาะตอนแรกก็เออก็น่าเห็นใจแต่พอเริ่มอ่าดูไปดูไป
ค่ะ
อ่าเรื่องของการได้ไปดูคำสัมภาษณ์เนาะ
ค่ะ
อ่าทุกอย่างก็คือพูดจาดูสวยงามดูดีหมดเลยแต่ว่าพอเป็นคำว่าเนี่ยค่ะคุณภาพชีวิตมันลดลงไม่ได้คุณภาพชีวิต
อืม
ก็เลยเกิดคำถามว่าคำว่า ชีวิตที่มีคุณภาพเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่เราก็เลยบอกว่าเออมานั่งคุยกันเรื่องนี้ดีไหมเพราะตัวพี่เกดเองเนี่ยเคยมีตรรกะความคิดอ่าคล้ายๆหญิงสาวผู้นั้นมาอยู่ช่วงหนึ่งในตอนที่แบบเริ่มทำมาหากินก่อร่างสร้างตัว
ค่ะ
เผลอให้ราคากับการบูชาเงินนะคะบอกเลยว่าโอ๊ยต้องรวยต้องสำเร็จต้องเอ่อฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้เคยเป็นไหมแต่ของเป้นี่สายแข็งติดดินมาตลอด
ไม่คือทางที่บ้านอ่ะจะสอนว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเลย
อืม
คือเงินมันคือสิ่งเราปฏิเสธไม่ได้เราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในสังคมปัจจุบันมันไม่ใช่สมัยก่อนแล้วว่าเอาข้าวไปแลกไข่เอาไข่ไปแลกอ่าผักบุ้งมันไม่ใช่แล้วมันก็คือใช้เงินเป็นตัวแปรก็ปฏิเสธไม่ได้แต่ที่บ้านจะไม่เน้นอุ้ยเราต้องฝันสูงยิ่งใหญ่เป้าหมายชีวิตเราต้องสิบล้านร้อยล้านพันล้านไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ จะเลือกสถานศึกษาหรือว่าการอบรมทางบ้านปูเป้บอกให้คบคนเนี่ยจะไม่เคยหรือว่าเลือกแฟนไม่เคยมีการได้รับการใส่หัวมาตั้งแต่เด็กว่าเธอจะต้องเลือกคบแต่เพื่อนที่รวยหรือว่า
อืม
แฟนก็ต้องเน้นแฟนรวยๆนะไม่มีนะคะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะที่ผ่านมาคุณภาพชีวิตดิฉันก็ก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรแล้วก็รู้สึกภูมิใจว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ปรนเปรอตัวเองก็มาจากน้ำพักน้ำมือของเราโดยที่ไม่ได้ไปขอร้องจากใคร
โอ้โหปูเป้สายแข็งนะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่พี่เกดจับใจความจากเป้ได้เนี่ยแล้วพี่เกดว่าเออมันเป็นคุณค่ามากเลยของเป้เนี่ยถูกอบรมสั่งสอนมาโดยการที่แบบว่าให้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองให้
อืม
คนดีถูกไหม
ค่ะ
สิ่งที่พี่เกดสัมผัสนะคะอย่างอย่างของตัวพี่เกดเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ได้สอนให้บูชาเงินนะแต่ด้วยความที่บ้านเราเนี่ยลำบากเนาะในสมัยเด็กๆดังนั้นพี่ก็แบบเอออยากจะมีฐานะขึ้นก็เลยอ่านั่นแหละก็ไปเชื่อคำของคนว่าแบบเราต้องถีบตัวเองเราต้องขยันเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องมีเงินอ่ะพอมันมีคำนี้ปุ๊บ
ค่ะ อืม
ที่ใส่โปรแกรมสมองไว้ของตัวเองว่าบูชาเงิน
ค่ะ
ประกอบกับการที่แบบพี่เกดได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาล่าสุดก็เพิ่งไปวางฮวงจุ้ยนั่งทานข้าวมามีน้องผู้หญิงคนนึงอะค่ะเขาพูดออกมาเลยว่าหนูอยากได้แฟนรวยๆนะ
อืม
หรือบางทีเจอพ่อแม่ก็บอกว่าอยากจะให้ลูกอยู่ในสังคมคนรวยคือพูดอย่างนี้เลยนะเป้ แล้วมันก็เลยเกิดคำถามกับพี่ว่าเออคุณมีคุณค่าเขาเรียกว่าคุณภาพมากพอที่แบบสังคมเหล่านั้นจะยอมรับใช่ไหมอย่างสมมติน้องผู้หญิงหนูอยากได้แฟนรวยๆอยาก
ค่ะ อืม
ชายรวยๆอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็แบบโอ้กล้าคิดเนาะแต่หนูกินเหล้าสำมะเลเทเมาคุณคิดว่าผู้ชายรวยๆเขาจะยอมรับคุณไปเป็นศรีภรรยาหรือแม่ของบุตรอย่างนั้นหรือ
หรือเป็นแค่ของเล่นชั่วครั้งชั่วคราว
ใช่คือพอกลับมาที่ตรงนี้ค่ะทุกคนตีความเนาะพี่เกดว่าหลายๆคนเนี่ยตีความคำว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยคือชีวิตที่มันหรูหราฟู่ฟ้าอยู่ท่ามกลางท่ามกลางสังคมที่ดูไฮใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยได้โดยไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากเราเทใจให้ราคากับความสำเร็จความมั่งมีความมั่งคั่งบูชาเงินแล้วก็กอบโกยผลประโยชน์เพื่อมาตอบสนองความต้องการของหัวใจเรามาตอบสนองความคิดของเราที่ว่าอ๋ออันเนี้ยคือคุณภาพชีวิตที่ดีแต่จริงๆอ่ะคุณภาพเนี่ยมันแปลว่าลักษณะที่ดีนะคะ <coughs> ขอขออภัยค่ะที่มีอยู่ประจำตัวบุคคลหรือสิ่งของอย่างสมมติถ้ายกตัวอย่างเป็นของเนาะโต๊ะที่มีคุณภาพค่ะขาโต๊ะเท่ากันวัดแล้วได้ระดับความสูงพอดีไม้ไม่ผุขาไม่เบียนหรืออะไรก็ว่าไปแต่คนที่มีคุณภาพหรือคนที่จะโตมาเป็นคนมีคุณภาพล่ะ มันควรจะเกิดจากอะไรมันใช่การเอาเด็กคนนึงหรือคนคนนึงไปอยู่ในสังคมที่เราเชื่อว่าเนี่ยมันคือสังคมที่มีคุณภาพหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าในโรงเรียนที่มีเด็กเรียนเก่งๆนะคะเรียนเก่งๆเลยก็
ค่ะ อืม
คนลอกข้อสอบในหมู่บ้านบางหมู่บ้านที่คนทำวัดเช้าทำวัดเย็น
อืม
ยังมีคนกินเหล้าแล้วทะเลาะกัน
ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวในเบรกหน้าเรามาเริ่มพูดจาคิดขบคิดกันดีกว่าว่าเฮ้ยคำว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยเราชี้วัดจากอะไรดีเนาะ
ได้ ค่ะ มาพูดคุยกันนะคะพี่เกดในเรื่องของคุณภาพชีวิตแน่นอนใครก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักนั่นเองนะคะ เราก็ส่วนมากเนาะถ้าเป็นตามหลักปกติทั่วไปอ่ะอะไรที่ราคาแพงมันก็น่าจะเปรยๆได้ว่าคุณภาพวัตถุดิบหรือว่า ต้นทุนมันก็คือเป็นอะไรที่สูงกว่าคุณภาพดีกว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ทุกๆอย่างที่ได้รับในชีวิตนะ
ใช่ พี่เกดว่ามันมันไม่ใช่เนาะอย่างวัตถุดิบเนี่ยเอ่อสมมุติว่าถ้าเป็นหน่อไม้อยู่แถวแถวบ้านพี่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะสองบาทสามบาทแต่ว่าโอ้โหถ้าเป็นหน่อไม้ที่คนต้องการมากไปขายที่จังหวัดอื่นอย่างเงี้ยก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นไปมันมีการ mark up ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
คราวนี้พอเอ่อมันต้องดูว่าชีวิตเราต้องการวัตถุดิบประมาณไหนนะคะตามกำลังความสามารถของเราคำหนึ่งที่เป้พูดเนี่ยว่ามันมันเป็นเรื่องปกติมากที่เราอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักอย่างของพี่พี่ยังมีพ่อกับแม่พี่ก็อ่าให้พ่อกับแม่หรือบางคนถ้ามีลูกก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดด้วยวิธีการใดล่ะหามาเองปล้นเข้ามาขอเข้ามาอ่าไถเข้ามาหรือยังไงกันล่ะมันก็ต้องดูด้วยว่าเงินที่คุณเอามาซื้อขับบอกว่าจะเอามาซื้อคุณภาพชีวิตเนี่ยคุณหามาได้ยังไงนะคะ
อืม อ่าไปเป็นไปเป็นผู้ดูแลบุคคลที่เป็นสามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆ
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่าคือเงินเนี่ยมันมีคุณค่าอยู่ในตัวมันอยู่แล้วแต่ถ้าเงินมันตกอยู่ไปไปอยู่ในมือของคนที่ไร้คุณค่าใช้เงินอย่างไม่ได้ใช้ไม่ได้มีสมองหรือว่าปัญญาเนี่ยค่ะเงินนั้นก็ดูไม่ไม่ได้น่ารักสักเท่าไหร่ดังนั้นแล้วมันถูกใช้โดยใครอันเนี้ยก็สำคัญอีกเหมือนกันนะคะการที่เด็กคนนึงจะโตขึ้นมาแล้วมีชีวิตที่คุณภาพอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องของการประโคมวัตถุดิบสิ่งของสภาพแวดล้อมที่ดีเข้าไปเพียงอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการได้รับการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูให้มีทัศนคติหรือความคิดที่ไปในทิศทางที่ถูกต้องความเชื่อที่ถูกทางด้วยเหมือนกันนะคะถ้าอย่างเคสเนี้ยสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนให้พี่เกดแอบเห็นเนาะว่าแบบเออการกระทำเนี่ยมันสะท้อนรากเหง้าของระดับปัญญาของคนได้อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งอะที่พี่เกดสะท้อนให้เห็นโอเคในเรื่องของความเป็นแม่เขามีนะคะก็คือรักลูกหวังดีกับลูกอยากสิ่งที่ดีๆกับลูก
อืม ค่ะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เกดเห็นตรรกะที่มันตีคู่กันไปด้วยคืออยากให้สิ่งที่ดีที่สุดโดยอาศัยเงินของชาวบ้านเพียงอย่างเดียว
อืม
อันอันนี้คือพี่เกดอนุมานแบบตีความได้อย่างนี้นะคะเพราะว่าแบบเรียกร้องได้สูงมาก
ค่ะ อืม
เออมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะคุณอยากให้ลูกโตมามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยถ้าสำหรับพี่เกดนะเป้พี่พี่มองว่าชีวิตเนี่ยคุณภาพชีวิตมันแบ่งเป็นสองคำเนาะ
ค่ะ อืม
คุณภาพก็คืออย่างคุณลักษณะที่ดีในตัวคนหรือสิ่งของ
ค่ะ
ชีวิตเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองส่วนคือร่างกายและจิตใจ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าอย่างตัวพี่เกดอยากให้คุณภาพเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย ก็ต้องดูแลร่างกายให้มีคุณลักษณะที่ดีสะอาดสะอ้านสมบูรณ์แข็งแรงตามกำลังของตัวเรา
อืม
ส่วนอีกหนึ่งส่วนของชีวิตคือจิตใจอ่ะ
ค่ะ
พี่เกดบ่มเพาะเคี่ยวเข็นนะคะ รักษาให้มีความสะอาดความไม่มืดบอดขุ่นมัวไม่โลภพร่ำเพรื่อได้ขนาดไหน ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ยต่อให้ประโคมแบรนด์เนมใส่ตัวพี่เกดทั้งตัวเนาะ
อืม
เป็นคนที่แบบมั่วซั่ว
ค่ะ
เอ่อหยำเปเทเมาหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
ดูเป็นคนมีคุณภาพตรงไหน
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการได้รับสังคมเนาะ
ค่ะ
ที่สร้างคุณภาพชีวิตเนี่ยกับการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพเนี่ย
ค่ะ
อาจจะฟังดูคล้ายกันแต่มันต่างกัน คุณภาพไม่ได้อยู่ที่สังคมแต่มันอยู่ที่ตัวคน
ค่ะ อืม
แล้วการที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนขึ้นมาได้อย่างทุกวันนี้ตัวเป้พี่เกดและคุณผู้ฟังอีกหลายคนก็ถูกอบรมสั่งสอนให้มีความเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายคนมากที่สุดคือมีมารยาทในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น
ค่ะ อืม
อบถูกอบรมเคี่ยวเข็นให้มีมโนธรรมที่จะไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะหรือผู้อื่นให้เดือดเนื้อร้อนใจ
ค่ะ ค่ะ
เราแยกแยะถูกผิดดีชั่วได้เรามีจิตสำนึกในหน้าที่ของตัวเราแล้วก็ดำรงตัวเราให้มีความพอดี
ค่ะ
ครับเป็นคนที่น่ารักเนี่ยถามว่าคุณจะสร้างคนให้มีคุณภาพเนี่ย
ค่ะ
สร้างเขาให้โตมาเป็นคนแบบไหนบูชาเงินหรือบูชาอะไรอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่สำคัญมาก
อืม ค่ะ
นะ
อืม
แล้วในมุมมองของพี่เนี่ยพี่ก็มองว่าความหรูหราถ้าจับต้องได้ใครๆก็อยากมีความฟุ่มเฟือยฟู่ฟ้าใครๆก็อยากมีนะคะแต่เราจำเป็นจะต้องมีมันขนาดไหนและเราจะใช้วิธีใดให้เราได้มาสิ่งของหรือข้าวของต่างๆไม่ใช่ตัวชี้วัดค่าของความสำเร็จ
ค่ะ
หรือขี้เหร่ก็ไม่ได้การันตีว่าคนจะเป็นคนดี
อือฮึ
ผิวที่ขาวกระจ่างใสก็ไม่ได้จะบอกว่าเป็นคนที่จิตใจสะอาดนอนห้องเล็กหรือนอนห้องใหญ่ก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดประสิทธิภาพในการนอนดังนั้น
ค่ะ
ของถูกหรือของแพงก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาวัดคุณค่าของความเป็นคน
ค่ะ
คนก็คือคนนะคะก็คือมนุษย์ที่มีความเขาเรียกว่าความรู้สึกถูกผิดดีชั่วแยกแยะมีจิตสำนึกวันนี้คุณสร้างคนที่มีคุณภาพได้หรือเปล่าคำว่าคุณภาพชีวิตนะคะสำหรับพี่เก๋ก็คือมีลมหายใจมีร่างกายมีการดำเนินชีวิตในแบบที่น่ารักไม่เบียดเบียนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ดำรงตนด้วยความพอดีและความภูมิใจกับชีวิตของตัวเองที่เรามีอยู่เนี่ยแหละค่ะก็ลองเอากลับไปคิดดูนะว่าถ้าวันนี้เขาเป็นแบบนั้นแล้วตัวเราล่ะ
อืม
ให้จำคำจำกัดความคำว่าคุณภาพของชีวิตของตัวเราไว้ยังไง
ค่ะ
คือคุณภาพของลมหายใจที่มันควรจะเบาสบายโปร่งโล่งและไม่เลือกกระทำอะไรที่มันมัวหมองหรือเปล่านะคะก็ฝากเอาไว้ให้คิดค่ะ
ค่ะ ก็ให้คุณผู้ฟังโทรมาแชร์ ไม่มีผิดไม่มีถูก คำนิยามคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณผู้ฟังคืออะไร ถ้าวันนี้นะคะได้เป็นสายหน้าไมค์จะได้รับไปเลยค่ะ กิฟต์เซตจาก ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์
We love to share.
ได้เวลามาฟังความคิดเห็นของคุณผู้ฟังกันแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนสายกับคุณอะไรคะ
แพนค่ะ
ค่ะ อ่า วันนี้เราคุยในเรื่องของคุณภาพชีวิตคุณผู้ฟัง ก็คือว่ามันมีหลายแง่มุมนะคะ ซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคุณผู้ฟังแล้วเนี่ย จะต้องเป็นอะไรที่ราคาสูงกว่าปกติหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ขอแค่มีความปลอดภัยในชีวิตอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ความปลอดภัยในที่นี้คืออะไรคะ
ความปลอดภัยอ่าอย่างแรกคือความปลอดภัยในชีวิต คือถ้าถ้าคุณมีความปลอดภัยณณตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าคนรอบข้างสังคมสิ่งแวดล้อมตรงนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คือผู้คนก็คือเป็นคนที่ดีด้วย แล้วก็ตามมาเนี่ยก็คือจะเป็นความสมบูรณ์ทางร่างกายจิตใจสติปัญญาต่อต่อสิ่งที่เรามีต่อต่อต่อลูกอะนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะถามว่าเช่นว่าเราถ้าเราจะเลือกโรงเรียนเนี่ยก็เออเลือกเลือกโรงเรียนที่ไม่ต้องแพงมากสักเท่าไหร่แต่ว่าอยู่อยู่ในคุณภาพของครูหรือว่าความรู้ที่เขาจะให้เราได้ก็คือในระดับหนึ่ง
อันนี้ มีลูก ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่มีลูกอยู่ใช่ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วมีเกณฑ์อ่าเขาเรียกว่าเลือกอ่าสังคมที่มีคุณภาพชีวิตให้กับลูกเราเนี่ยนอกจากความปลอดภัยก็คือในเรื่องของการศึกษาการอบรมสั่งสอนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะฝากความหวังไว้ที่โรงเรียนแล้วในส่วนตัวเราเองเนี่ยเราปลูกฝังเขายังไงบ้างคะ
ให้เขาไม่ให้เขายึดในศีลห้า
อืม
ก็
โอ้
คือเขาอย่างแรกคือเขาเขาจะสวดมนต์ไหว้พระอะนะคะอยู่อยู่อยู่พอเราอยู่ตรงนั้นก็คือเขาก็จะสร้างสติสร้างสมาธิให้มากขึ้นแล้วก็เขาก็จะเป็นคนใจเย็นแล้วก็เดี๋ยวต่อ
ค่ะ
อืม
จากนั้นพอมีสติมาปุ๊บปัญญาก็จะเกิดค่ะ
อืม ต้องบอกว่าน้องโชคดีเนาะที่เจอคุณแม่ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกหรือจิตใจอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเหมือนกับว่ารู้เลยว่าจะสอนให้แบบว่าเหมือนเอาธรรมะมาขัดเกลาให้แบบเป็นคนเด็กจิตใจเยือกเย็น
อืม
ในส่วนของการที่แบบว่าเอ่อลูกเรียกร้องอย่างเช่นขนขนมของขวัญงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีจัดการยังไงบ้างคะ
อ๋อเขาจะอย่างเช่นตอนนี้นะคะเขาจะขอโทรศัพท์แต่ว่าเราก็ต้องให้เหตุผลเขาว่ายังใช้โทรศัพท์ไม่ได้เพราะว่าหนูยังเล็กอยู่ตอนนี้อยู่อยู่อ่าปีสองอะค่ะอยู่อยู่เกรดสอง
อืม
ค่ะ
ก็คือเขาเขาอยากได้โทรศัพท์แบบเพื่อนแต่ว่าเราสามารถให้เขาใช้ได้แค่นาฬิกานาฬิกาที่โทรออกได้ก็คือมันยังไม่มีความจำเป็นเราเพราะว่า
อืมค่ะ อืม
เขาเขาเห็นเพื่อนเอามาโรงเรียนแล้วคือเพื่อนได้เล่นเกม
ค่ะ อืม
ก็คือเราก็ต้องให้ความเห็นว่ามันดูไม่เหมาะสมก็คือมันยังเด็กอยู่มันมันทำให้แลดูว่าเอ่อชีวิตนี้จะมีแต่เกมหรอจริงๆไม่ใช่จริงๆความหมายของโทรศัพท์สำหรับเด็กคือเอาไว้ใช้โทรหาพ่อแม่เอาไว้ใช้แค่ว่าเออตอนนี้หนูรออยู่ตรงนี้นะคะคุณแม่มารับตรงนี้นะคะ
อืม อืม
อ่าให้
อืม
ให้ให้รู้ตำแหน่งแค่ระบุตำแหน่งแค่นั้นก็พอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องต้องใช้ อะไรมา มาเพิ่มเติมเลยค่ะ
เนาะ แล้วคือเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันเป็นมากกว่าโทรศัพท์แล้วไงคุณผู้ฟัง คือถ้ามันต่อเน็ตได้เนี่ย ข้อมูลบางอย่างที่มันยังไม่สมควรที่จะรับรู้สำหรับเด็กและเยาวชนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
ใช่แล้วก็สำหรับมุมมองที่ได้จากการแชร์ของคุณผู้ฟังเนี่ย
ค่ะ
พี่เกดชอบมากเลยนะคะ ว่าในเรื่องของการที่แบบใช้ชีวิตให้มีคุณภาพเนี่ย คือตามความจำเป็นและความพอดีตรงนี้เราได้ keyword ตรงนี้มาเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือในเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูการกล้าใจแข็ง แล้วก็ดูแลตามกำลังตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันน้อยคนมากเลยเนาะในสมัยปัจจุบันที่มันก็มีเยอะขึ้นนั่นแหละว่ากลับมาให้ความสำคัญกับความพอดีไม่ใช่แบบว่าฟุ่มเฟือยทุ่มเทไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเราก็ขอบคุณไอเดียที่นำมาแชร์กับเรานะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณที่โทรมาแชร์ และก็ได้รับไปด้วยนะคะ ของรางวัลจากเรา ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคุยกับเจ้าหน้าที่ในการรับของรางวัลนะคะ อย่าเพิ่งวางหูนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และในช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับ ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์แรกของน้ำมะพร้าวไทย ที่ได้รับรางวัลการันตีความอร่อย Superior Taste Award ติดต่อกัน สาม ครั้ง จากสถาบันด้านรสชาติชั้นนำระดับโลก ขนาดใหม่กล่องเล็ก สองร้อย มิลลิลิตร อร่อยพกพาสะดวก มีจำหน่ายแล้วที่ ไลน์ at ยู เอฟ ซี Online Lazada และ Shopee ค่ะ
We love to share.